ขาย
มันไม่เป็นความจริงค่ะพี่หนุ่มคือวันนี้หนูก็พร้อมที่จะมายืนยันตามพยานหลักฐาน
ตอนที่คุณตอนที่คุณ ให้เงินเข้าไปให้เงินสดหรือโอน
ให้เงินสดค่ะเพราะตอนนั้นน่ะต้องพูดตรงๆว่า
คุณให้เงินสดแสนแปดพัน
ใช่ค่ะ
คุณไม่ได้มีการโอน
ไม่มีการโอนเพราะตอนนั้นหนูพูดตรงๆว่าเขาต้องคดีหนูไม่เคยหนูไม่ตอนนั้นเราต้องระวังในการมี transaction กับเขาด้วยพี่หนุ่ม
โอเค อ่ะอันนี้เข้าใจได้คือคุณก็กลัวว่าจะต้องมีการ
อันเนี้ยคือพูดเรื่องจริงๆว่าเราก็กลัวตอนนั้นเนาะเพราะว่าข่าวอะมันแรงมากๆ
อีกหนึ่งคำถาม ทำไมณวันนั้น ขายขาดไปแล้ว ในเมื่อคุณบอกเมย์ขายขาดไปแล้วทำไมเมย์ยังได้เงินปันผลอยู่
อืมเรื่องเนี้ยหนูอยากพูดมากเลยค่ะพี่หนุ่ม
อ่าพูดเลย
เพราะว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่ทุกวันเนี้ยมันหนูมันย้อนกลับมาทำร้ายตัวหนูเองแล้วก็แบรนด์หนู คือหมายถึงว่าวันนั้นน่ะหนูคิดว่าคนที่เขามาซื้อหุ้นเราอะนะคะที่เราขายไปราคาเดิมเนี่ยคือญาติของเขาก็คือคุณอา
อืม
อาจจะไม่ได้เรียกชื่อเนาะซึ่งหนูอะทำอีกธุรกิจหนึ่งกับเขาด้วยพี่เป็นธุรกิจแบร์เอ่อบาน
ไม่ อันนี้ก่อนนะ ยังยังไม่ได้เข้าเรื่อง Dermatique เขาที่ที่พี่หนุ่มเขาถามนะครับเขาถามว่า
อ่ะ
ว่า
วันนั้นขายขาดไปแล้ว
หลังจากคุณขายขาดไปแล้วอ่ะตอนที่
เออเขาขายขาดให้คุณไปแล้ว
ขายขาดแล้วอ่ะคุณให้
คุณซื้อขาดแล้ว
คุณได้ให้ปันผลอะไรเขาไหม
คุณให้ปันผลเขาไหม
หรือไม่ได้ให้ก็แค่ตอบแค่นั้นเอง
ไม่ได้ให้ค่ะตัวที่ถ้าเกิดสมมุติว่าของเราอะค่ะในตัวตัวตอนที่เขาขายขาดมาเรียบร้อยแล้วอะมันก็จะมีส่วนที่มันเป็นกระแสเงินสดที่มันยังคงเหลือของพิมย่าคลินิกอันเนี้ยเราก็มีให้เขาค่ะ
คือเอาง่ายๆคุณจะมีการโอนปันผลให้กับทางเมพิมายาอยู่ไหมณตอนนั้น
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะฮะไม่มีนะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคอันนี้เดี๋ยวเขาต้องถ้าเกิดมันมีเนี่ยเขาก็ต้องออกมายืนยันนะ
ค่ะ
ถูกไหมฮะแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปถามคุณด้วยว่า ทำไมคุณถึงได้มีการขายคืนเขากลับไป
หนูไม่ได้ขายคืนเขาค่ะพี่หนุ่ม
เดี๋ยว ผมว่าถ้าตรงนี้ครับที่พี่หนุ่มถามอ่ะให้อธิบายต่อเลยดีกว่าว่าหลังจากซื้อมาเนี่ยมันเป็นแบรนด์
อืม
Dermatique ได้ไงจะได้เข้าใจว่าเขาเข้ามาแล้วมันยังไงเพราะว่าไม่งั้นถ้าถามมันจะโดดไปโดดมา
อ่ะโอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้า